เขาน่าจะเล่น โอเวอร์เลได้หรือเปล่า
俺は天才バスケットマン桜木花道。
เนี่ย
見ろ
ถ้ากูไม่กดซากุเดี๋ยวก็กลายเป็นมิดเดี๋ยวก็เจอมิจจี้ซากุ
この勇姿を。
ต้องเล่นอะไรวะเนี่ย
อีกเดี๋ยวก็แตกอีก
คุณโดแล้วแล้วเขาเล่นแล้วเขาจะปิดได้ไหม
ไม่ได้ได้อะดูทรง
ฉันลองเซตรูนใหม่เอนโดใส่รูนคุมเกมแบบ
เนี่ยเราไปถือสองตัวไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อ่ะ
สุโคว่าก็ได้นะไปก๊อปก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แชมป์นะลองดู
เพราะว่าฉันเห็นมีตัวเก็บบอลไง เอามากระโดดดัง น่าจะน่าจะมีประโยชน์
ใช่ครับเขามัน โอ พี นะครับ มิจจี้ซากุสามอ่ะคือซากุมัน rebound ไกลมากนะ อืม อย่าปล่อยให้แบบ มิจจี้กับซากุไปอยู่ด้วยกันน่ะ คุณจะ rebound แทบไม่ชนะเลยอ่ะ
โอ้ยกินอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นพี่แบบ ช่วงเนี้ยเมื่อวานก็เจออยู่คือแบบ นั่ง rebound ไม่ได้เลยเว้ยคือแบบ รียากอ่ะ อ่าเฮียไม่เห็นไม่เห็นวงอีกแล้ว
โอ้สวย
เนี่ย
絶対勝つ。
เฮ้ยมัน
て
อุ้ย
お前には無理。
まぐれがあるか。
ซากุ
本気を出すぜ。
โอ้โห
โอ้โห
負けねえ、負けねえぞ。俺に集めろ。
絶対勝つんだ。
こいつ
ว้าว คนนี้อย่างเอา
まぐれがあるか。
じゅうねん早いわ。
ว้าว ฟังให้
決めてやる。
ナイスアシスト。
นี่นะเดี๋ยวทำต่อคูลดาวน์นึง
面白い。
เอาไปไหนการฝั่งนั้น
ทั้งอันซ้ายอ่ะมากี่ไม่ดันขวา
俺に集めろ。
เอาอะไรวะจะส่งซากุทำไมเนี่ย
上等だ。
絶対勝つ。
คือ
まぐれがあるか。
ไม่น่าลงเอาลงลูกสแต็ก
勝つ。絶対勝つんだ。
คือเนี่ยส่งซากุอีกแล้ว คือไม่ได้กดขอบอลเลยนะ
อืมแต่ก็ยืนอยู่ข้างๆเขาก็ไม่ส่ง
ถ้า
何？
โอ้ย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 สวยโอ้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 ย
ナイスアシスト。
เนี่ยถ้ายืนข้างๆมันไม่ส่งให้เขาเว้ย
助ける助ける。
ยืนเฉยๆเลยยืนนิ่งๆเลย
見てやがれ。
เอ้ยโอ้โหวันนี้อังโหด
まぐれがあるか。
王者の勝利に疑いの余地はない。
โอ้โหไกลเฮียๆไม่ให้ตบเองเก็บเอง
全力でお前らを倒す。
決めてやる。
全力でお前らを倒す。
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
ไม่เจ็บนิ้วแล้ววันนี้
อ้ายทะลุตัว
แต่ก็เจ็บอยู่นิดๆเพราะไอ้ที่เอาเอาไปตัดอ่ะนี่ไปตัดเนี้ยออก
เป็นแผลไง
เออใช่
มันเจ็บเพราะแผล
まぐれがあるか。勝つ。絶対勝つんだ。
เอ้า
どうした？
พี่สติล
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ใจเย็น
มันยืนรอกันเพียบเลย
ナイスアシスト。
เอาเด้มึงยืนข้างในโดนกูยิงอ่ะ <laughs> ไม่ยืนข้างในก็โดนดังอ่ะ เลือกเอา
そうやすやすとダンクなどさせると
สวย
ไม่ถึงเออ
思うなよ。
勝つ。絶対勝つんだ。
คือต้องแบบพยายามเล่นให้เราคอมเราได้เปรียบอะครับ อย่างเงี้ย คือแบบเรารู้ว่าเขาจุดอ่อนอยู่ไหนเราก็ไปโจมตีจุดอ่อนเขาอะ
負けねえ。
อืม
負けねえぞ。俺に集めろ。
リバウンド
ไอ้เหี้ยกด
桜木。
เหม่อเองลูกนี้
見てやがれ。
อ่า ล้ม
อ่า
โอ้โห บอลแบบ
ต้องรอมันยิงอันตีจะได้กอล์ฟค่าไม่ไม่ยิงก็คือ
รอ
天才桜木、本領発揮だ。
ขอทำอะไรหน่อยได้ไหม ท่านี้เลย โอ้โหไม่ทันเวลา <laughs>
เนี่ยซากุมัน mobility ในการ rebound ข้างนอกครับ มันมันสูงกว่า แล้วมันเก็บบอลได้ มันบล็อกได้ มันตามช่วยได้
ทำไมมันปิงอะ
ตัวมัน โอ พี